สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เขาได้โต๊ะกับเก้าอี้ แล้วก็มื้อนี้เขาได้เวียกหลายอย่างเนี่ยเขาได้โต๊ะกับเก้าอี้ แล้วก็ เขาได้อัน หญ้าให้ลูกสาวพร้อม ว่าทาโต๊ะแล้วๆสิไปอั่นเฮ็ดกับข้าวให้ยายแต๋วเฮ็ดข้าวผัดให้ยายแต๋ว แล้วว่าสิไปตัดหญ้ามันสิทันบ่นี่ นี่ ถ้ายังไม่ทามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง อันนี้คือทาแล้ว มันก็เลยสวย อันนี้บ่ทันได้ทาทานี่ ตอนยังบ่ทามันก็คือแบบธรรมดา แต่พอเขาทาแล้วจั่งใดค่อยงาม เป็นตานัง มันเป็นเหล็กที่ เหล็กที่มันเป็นเศษเศษมันเป็นเหลือครับ บางอันก็มันเป็นก็ท่อนยาวเติบนะครับ แล้วก็ไม้ก็เหลือบัดนี้ ก็เลยว่าเอ้า ช่างก๊อป ก็เลยให้สร้างก๊อปเฮ็ดให้ นะครับก็เลยได้โต๊ะ ได้โต๊ะมานั่งชิวๆแล้วก็ น่าจะเอาไว้เป็นโต๊ะแป้งอยู่ในห้องไว้วางของไว้ชาร์จวางที่ชาร์จ ในห้องสองห้องนี้ด้วยนะครับนี่ก็สิแบบ ได้แล้ว ก็งามอยู่ ทาสีเข้าไปแล้วก็สีรับกัน กับสีบานพอดี ประหยัดหน่อยนึง นะครับ อาจจะได้เก้าอี้เพิ่มอีกสักสามตัว เพราะว่าอันนั้นก็อีกอีกสามตัวก็ดีกัน เพราะว่าก็จะได้เอาไป ของ ในบ้านด้วยนะครับ พี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พามสานนท์เลยเด้อ ยามเว้นเอาเวียกแต่ว่ายามมื้อคืนเท่ากะ โอ้ ทองกอลัม ดูบทเรานะจ๊ะ สวยแล้วเนี่ย เป็นเงาแล้วพี่น้องครับ ว่าจะท่าให้มันแล้วก็สิบ่แล้วหรอก เพราะว่าสิไปพัดเขาโอ๊ย สิไปพัดเขาให้คุณยายแตวก่อน นะครับ เอาขาเอาเอาขานี่ก่อน เราก็เอาขานี้ให้มันเสร็จก่อน ขานี้ให้มันเสร็จ สิไปพัดเขาเห็นตาสังแล้วให้พอไปให้ยายนะครับ น้อง คิ้ว คิ้วจนวิ่ง ไม่ได้ปิดแมสนะครับ ถ้าฝ้าวจังหยังถ้าฝ้าวเฮ็ดอีหยังก็สิเป็นจังซี่เด้ บ่ปิดลืมปิด ดันเอาให้มันแล้ว เอ้สวยแล้ว ครับ ไปติดตามคลิปว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะอัพให้ดูนะครับพี่น้อง เจอกันนะครับเปิดฤดูกาล เอาพวกมันสิแล้วอยู่บอก เดี๋ยวพอเอ้ย
โอเค
โอเคครับ
อีกขาเดียว
เดี๋ยวเจอกันนะครับ